คุณสมศักดิ์นะฮะและใครล่ะครับเนี่ย
พี่ชายครับ
พี่ชายคุณสมศักดิ์
พี่ชายมาให้กำลังใจ
ครับผมในฐานะที่ผมเป็นพี่ชายก็ให้กำลังใจน้องเต็มที่ขอให้สู้ครับขอให้สู้กับคนตายครับ
เอ้ยไปเลยไปเลยสู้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 ไปเลย
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อสมศักดิ์เหมรัญครับ
คุณสมศักดิ์ คุณสมศักดิ์จะมาโชว์อะไรคะ
จะมาโชว์กีตาร์มือเดียวครับ แล้วก็ร้องเพลงด้วยครับ
ขอถามอีกนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกที่จะมาที่นี่คะ
ก็จะได้แสดงความสามารถแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนอื่น ๆด้วยนะครับ พอดีผม เนื่องจาก ประสบอุบัติเหตุ แล้วก็แขนข้างซ้ายผมเสีย เผื่อว่าจะได้เป็นกำลังใจให้คนอื่นด้วย
เจ๋งมากอ่ะคุณผู้ชมเจ๋งมากอ่ะเล่นกีตาร์มือเดียวอ่ะ
เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นาน เราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงไรกว่าจะได้มา เส้นชัย ไม่มาต้องไป หามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ความน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม ออกมา โอกาส ของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
คุณร้องเพลงเล่นกีตาร์มาก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุหรือเปล่า
ใช่ครับผมเคยเล่นมาก่อนเมื่อก่อนก็เคยเล่นสองมือก็เล่นได้ ตามภาษา ก็ตัวโน้ตก็อ่านไม่ออกอ่านออกแต่คอร์ดอย่างเดียวแล้วก็ฝึกเล่นมาเล่นมามาถึงปี44ครับผมประสบอุบัติเหตุรถชนครับโดนรถชนแล้วแขนซ้ายของผมอัมพาตโดนเส้นประสาทขาดนะครับ แล้วก็ พักรักษาตัวอยู่ปีหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นผมก็เริ่มมาหัดเล่นมือเดียวนะครับ
นั่นคือศรัทธาที่คุณมีต่อกีตาร์
ครับผม ครับ
คือมันก็คงไม่ได้วิสมาหลาเป็นกีตาร์คลาสสิกอะไรนะครับแต่มันออกมาได้อะ
ผมมาได้ครับ
จากใจของคุณจากสมองคุณจากมือข้างเดียวของคุณอ่ะ แล้วพอร้องเพลง ก็โอเคอีก
ครับ
คุณเยี่ยมมากคุณเยี่ยมมาก
เบนต้องบอกว่าสิ่งที่คุณทำมันทำให้เบนรู้สึกว่า มีอีกหลาย ๆ อย่างในตัวเราที่เรายังไม่กล้า แล้วก็ยังไม่รักมันเท่ากับสิ่งที่คุณทำตรงนี้เลยอะค่ะ เบนศรัทธาในตัวคุณมากจริง ๆ ขอให้คุณสู้ต่อไปนะคะทำให้เต็มที่จริงๆค่ะ คุณเป็นกำลังใจให้ทุกคนในโลกนี้ได้เบนรับรองค่ะ คุณผ่านเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีนะครับ
ขอให้ชนะค่ะ
ผ่านต่อไปเลยครับ
ขอบคุณครับ คุณผ่านครูหลีเลยครับ
ก็ ผมมีทุกสิ่งทุกอย่างได้ พี่ชายผมเนี่ยไม่เคยทิ้งผมเลย
พี่ชายครับอยากจะพูดอะไรกับน้องบ้างครับกำลังใจให้กำลังใจน้องที่สุด ให้น้องสู้ กับปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น ปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ขอให้เราอดทนอดกลั้นกับปัญหาอันนี้คือวิชา ที่จะเรา จะอยู่ต่อไปในโลกนี้ให้ได้ครับขอบคุณมากครับ
ผม ภูมิใจ ที่ผมมีพี่ชายคนนี้ ถ้า ต่อไปก็ ขอมาเกิดแบบเป็นพี่น้องอีก ผมอยากจะทดแทนบุญคุณด้วย
อินอะหนูประทับใจอะหนูประทับใจหนูรู้สึกว่ามันแบบ
โอ้โหมีคนอย่างนี้ต้องทำได้
แต่ต้องบอกว่าคนที่เขาเล่นกีตาร์มือเดียวนั่นน่ะเขาเรียกว่าความสามารถจริงๆเพราะว่าไม่มีใครเขาเล่นมือเดียว
ถูกผมก็ต้องให้เขาชนะคุณ แน่นอน
พยายาม
แน่นอนที่สุด
มีกำลังใจสูง
ถูก